โดยพื้นที่ 17 ไร่ของแปะตี๋นะครับ สามารถขายมะนาวได้กำไรจนเหลือพอที่จะออกรถป้ายแดงได้คันหนึ่งทีเดียวเลยนะครับ
ประมาณสัก 18 เดือนนะครับ ที่ให้ผลปีฝ่าครับ
เหมือนปัจจุบันไหม
ก็ราคาก็ดีมาตลอดครับ ช่วงแรกรู้สึกว่าจะราคา
ดี
ลูก 8 บาทเคยได้ถึง 8 บาทงวดที่แล้วผมเก็บไป
8 บาท
16 วัน
แปะตี๋เกษตรกรชาวอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี
สวัสดีครับ ผมชื่อนายตีทรัพย์พันนารายณ์ครับอำเภอบางแพครับ ราชบุรีครับ แปลงนี้ 17 ไร่ครับ ก็ประมาณสัก 13 ปีได้แล้ว
ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ แปะตี๋จะปลูกองุ่น โดยปกติพื้นที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี เมื่อก่อนจะโด่งดังในเรื่องการปลูกองุ่นสายพันธุ์ไว้มะละกา แปะตี๋ปลูกองุ่นมายาวนานเกือบ 20 ปี แต่เนื่องจากการที่องุ่นมีการดูแลที่ยุ่งยาก ทั้งเรื่องโรคเรื่องแมลงต่างๆ ต้องดูแลเอาใจใส่ตลอดเวลา อีกทั้งเรื่องคนงานในการดูแลสวนทำให้แปะตี๋หันมาปลูกมะนาว ซึ่งแปะตี๋ปลูกมะนาวเป็นระยะเวลามาเกือบ 13 ปีแล้ว โดยใช้พื้นที่ทั้งหมด 17 ไร่ ลงมือปลูกมะนาวด้วยตนเองพร้อมภรรยา ตั้งแต่ปลูกจนถึงการดูแลรักษา การให้น้ำต่างๆ
ก่อนปลูกองุ่นอยู่ 20 ปีประมาณ 20 ปี มันองุ่นมันต้องฉีดยาบ่อย มันก็ไม่ยากฝ่าแต่นี้เราอายุเยอะแล้วเราก็เลยเปลี่ยนอาชีพมั่งอะไรมั่ง
โดยเริ่มแรกนั้นนะครับ แปะตี๋ไม่มีความรู้ในเรื่องการปลูกมะนาวเลย จึงเริ่มศึกษาวิธีการปลูกด้วยตนเอง โดยสายพันธุ์ที่เลือกปลูกจะเป็นสายพันธุ์แป้นพวง ซึ่งแปะตี๋จะเลือกเป็นกิ่งตอนนะครับ
มะนาวก็ตอนกิ่งครับ ก็เป็นพันธุ์แป้นพวง มันก็โดดเด่นที่มันดกแล้วเป็นลูกติดเป็นพวง ที่นิยมมันปลูกมากๆก็มันคือแป้นพวง แป้นพิจิตร
ในช่วงแรกของการปลูก แปะตี๋จะปลูกมะนาวแซมลงในร่ององุ่น พอมะนาวโตประมาณพ้นหลังคาจึงทำการตัดองุ่นออก ในเรื่องของการเตรียมแปลงก็ไม่ยุ่งยากมาก เพราะว่าแปะตี๋ใช้พื้นที่แปลงองุ่นในการปลูกมะนาว ก็แค่ทำหลุมแล้วก็ลงมือปลูก ส่วนระยะห่างระหว่างต้นนั้นแปะตี๋บอกว่าใช้ระยะห่างประมาณ 7 ศอก
ปลูกแซมในองุ่นเลยครับ พอมะนาวมันผลหลังค้างก็เลยตัดองุ่นออกแล้วกลายเป็นมะนาว
นะคะ
ผมปลูกในองุ่นก็ไม่ได้เตรียมดินอะไรมากมาย
อ่า
คือว่าตีหลุมแล้วก็ปลูก
ในเรื่องของการให้น้ำนะครับ แปะตี๋บอกว่าช่วงปลูกใหม่ๆควรให้น้ำวันละครั้ง ถ้ามีฝนตกก็ให้น้ำ2 วันครั้ง หรือแล้วแต่สภาพความชื้นแฉะของดิน หลังจากต้นมะนาวตั้งตัวได้นะครับ การให้น้ำสามารถเว้นระยะนานขึ้น หลังจากมะนาวออกดอก และกำลังติดผลอ่อน เป็นช่วงที่มะนาวต้องการน้ำมาก ควรให้น้ำมากเป็นพิเศษ ในเรื่องของการดูแลใส่ปุ๋ยก็ไม่ยุ่งยากนะครับ แปะตี๋จะใช้ปุ๋ยคอก และปุ๋ยอินทรีย์บวกกับปุ๋ยเคมีตามระยะการเจริญเติบโต
ก็บำรุงพวกปุ๋ยคอกอินทรีย์พวกนี้
ให้ปุ๋ย
ในช่วงแรกนะครับของการบำรุงต้น แปะตี๋บอกว่าควรใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ ไม่ว่าจะเป็น 15 15 15 หรือว่า 16 16 16 นะครับ ในช่วงที่มะนาวสร้างตาดอก ให้ใช้ปุ๋ยสูตร 8 24 24 หรือว่า 12 24 12 นะครับ เมื่อมะนาวติดผลอ่อนแล้ว มาถึงช่วงการบำรุงผล แปะตี๋แนะนำให้ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอเช่นเคยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 15 15 15 หรือ 16 16 16 นะครับ ส่วนปริมาณในการให้ปุ๋ยแต่ละครั้งนะครับ แปะตี๋บอกว่าในแต่ละครั้งเนี่ยควรให้ประมาณ 1 กิโลกรัมต่อต้นต่อครั้งนะครับ แปะตี๋แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ควรปิดดอกในระยะ 1-2 ปีนับจากวันปลูก ถ้าหากต้นมะนาวออกดอกในช่วงนี้นะครับ ควรจะปิดทิ้งทันที แปะตี๋บอกว่าถ้าหากให้มะนาวติดลูกติดผลนะครับ อาจจะแกรกแกรนไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร หรือต้นอาจจะโทรมหรือว่าตายก็ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ควรจะให้ต้นมะนาวติดผลได้เมื่ออายุประมาณ 3 ปี ก็ดูแลรักษามาเรื่อยๆนะครับ และก็เมื่อมะนาวมีอายุได้ประมาณ 18 เดือน หรือว่าปีกว่าๆก็สามารถให้ผลผลิตและก็เก็บเกี่ยวผลผลิตจำหน่ายได้ ซึ่งราคามะนาวในช่วงหน้าแล้งถือว่ามีราคาดีมาก บางทีตกลูกละ 8 บาทเลยทีเดียว โดยพื้นที่ 17 ไร่ของแปะตี๋นะครับ สามารถขายมะนาวได้กำไรจนเหลือพอที่จะออกรถป้ายแดงได้คันหนึ่งทีเดียวเลยนะครับ
ประมาณสัก 18 เดือนนะครับ ที่ให้ผลปีฝ่าครับ
เหมือนปัจจุบันไหม
ก็ราคาก็ดีมาตลอดครับ ช่วงแรกรู้สึกว่าจะราคา
ดี
ลูก 8 บาทเคยได้ถึง 8 บาทงวดที่แล้วผมเก็บไป
8 บาท
16 วัน
ทิ้งท้ายไว้เช่นเคยนะครับ แปะตี๋ฝากถึงเกษตรกรที่อยากจะประสบความสำเร็จ ก็ต้องมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจหมั่นศึกษาหาความรู้ แม้ว่าแปะตี๋เองจะอายุมากแล้ว ก็ยังหมั่นศึกษาหาความรู้ โดยที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของการปลูกมะนาวเลย ก็ยังสามารถปลูกมะนาวจนประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีเงินล้านก็ว่าได้นะครับ
ก็ต้องมีความมุ่งมั่นที่อุตส่าห์ทำมาตั้งแต่ต้น จนฝ่าจะประสบความสำเร็จ
ขอให้มีความสุขในการทำการเกษตร